นี่นะคะคุณครู
นี่คุณครูของเราอยู่ข้างบนนี่คุณครูของเราอยู่ข้างบน ตอนนี้ใครเป็นเจ้าของหลัก
ตอนนี้ใครเป็นเจ้า
แล้วเรา
เปรี้ยว
คนที่หนึ่ง
เรา
มุกดา
คนที่หนึ่งมุกดาคนที่สองเข้ม
สวัสดีค่ะทุกคน
เอ๊ะ
สวัสดี
ทุกคนคงงงว่าแบบเราจะคุยกับใครดี
เขาคงงงว่าเรากำลังทำอะไรกันอยู่เขาคงงว่าเรากำลังทำอะไรกันอยู่
นอกจากพวกเราสามคนแล้วก็มีอีก
แค่ต้องปิดไมค์ใช่ไหมแค่ต้องปิดไมค์ใช่ไหม
8 9 คน ไม่ต้องปิดไมค์ก็ได้แต่ว่าปิดเสียง
แค่ต้องปิดไมค์ใช่ไหม
เธอเขา
หรือว่าเขาจะไม่ได้ยิน
ได้ยินอยู่แต่เราก็จะไม่รู้ว่าเราคุยอะไรกันแต่เราก็จะไม่รู้ว่าเราคุยอะไรกัน
เราแค่ไม่ได้ยินเสียง เราแค่ไม่ได้ยินเสียงตัวเอง
เขาคงงงว่าทำไมเราไม่คุยกับเขาเขาคงงงว่าทำไมเราไม่คุยกับเขา ทำไมแสงเปรี้ยวดีทำไมแสงเปรี้ยวดี
เราใช้ฟิลเตอร์
อยู่ไกลกันมากๆเลย
เราใช้ฟิลเตอร์ไป
อยู่ไกลกันมากๆเลยค่ะห่างกัน
ค่ะห่างกันแค่ขั้นบันได ห่างกันแค่ขั้นบันได เข้มอยู่ข้างบนเข้มอยู่ข้างบนเห็นไหม
เราทำอะไร
เรากำลังพยายามหัดไลฟ์ให้ดีที่สุด
เรากำลังพยายามหัดไลฟ์ให้ดีที่สุดนะคะทุกคน
สวัสดีค่ะอยากดูบ่วงวิมาลาแล้วนี่เลยนะคะพวกเราคือนักแสดงเรื่อง
ค่ะพวกเราคือนักแสดงเรื่อง บ่วงวิมาลา
ใช่ค่ะเดี๋ยวเราจะฟาดฟันใช่ค่ะเดี๋ยวเราจะฟาดฟันกันนะคะ
บ่วงวิมาลา เราต้องฟาดฟัน เราต้องฟาดฟันกันใช่ไหม
ไม่ได้ยินเลยอ่ะ ไม่พูดอะไรหน่อย ไม่พูดอะไรหน่อย
ไม่แค่ปิดไมค์ไม่ได้ยินไม่แค่ปิดไมค์
นี่ไงเราได้ยินกัน
ไม่ได้ยิน
นี่ไงเราได้ยินกัน
ใช่เราก็ฟังจากนู้นไม่
อ๋อได้ยินกัน
ใช่เราก็ฟังจากนั้นไม่งั้นมันตีกัน
งั้นมันตีกัน สวัสดีค่ะทุกอ๋อพี่ปาบอกเสียงกล้อง
สวัสดีค่ะทุกอ๋อ พี่ปาบอกเสียงกล้อง
อะไรกันครับเนี่ยอยากรู้เหมือน
ฮะ
อะไรกันครับเนี่ยอยากรู้เหมือนกันอะไรกันครับเนี่ย
กันอะไรกันครับเนี่ย อ๋อ ไม่ต้องงงนะคะวันนี้สีสัน
ไม่ต้องงงนะคะวันนี้สีสัน
ใครในนี้พูดเก่งสุด
เข้มแต่เข้มยังไม่พูดเลยเข้มแต่เข้มยังไม่พูดเลย
เข้มพูดเลย
ปิดไมค์คนเดียว
ไม่แค่ลดเสียงให้เบาลงไม่แค่ลดเสียงให้เบาลงเฉยๆไม่ต้องปิด
ไม่
อ๋อสวัสดีครับ สวัสดีค่ะสวัสดี
อ๋อ
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ะทุกคน
สวัสดีค่ะ
คิดถึงชีเปียคิดถึงชีเปียซีเปียเหรอครับ
สวัสดีครับทุกคนนะ
เปีย
คิดถึงชีเปีย
ซีเปียเหรอครับ
เล่นเป็นหมอนี่
ซีเปียเหรอครับ
เล่นเป็นซีเปีย
อ๋อ
อ๋อ
ดูใครก่อน
วันนี้บอกเลยว่าไลฟ์สดประมาณ
วันนี้บอกเลยว่าไลฟ์สดประมาณ
10 กว่าคนพร้อมกันค่ะ
10 กว่าคนพร้อมกัน
การบ้านได้เป็นการบ้านของคุณครู
ทุกคนบอกว่าเสียงสะท้อนหมดเลย
ทุกคนบอกว่าเสียงสะท้อนหมดเลย
อะไรนะ
ทุกคนบอกว่าเสียงสะท้อน
อะไรนะ
ทุกคนบอกว่าเสียงสะท้อน
สะท้อนใช่ไหมพอมันเปิดไมค์แล้วสะท้อนใช่ไหมพอมันเปิดไมค์แล้วไมค์มันชนกันมันก็จะสะท้อน
อะไรนะ สะท้อนใช่ไหมพอมันเปิดไมค์แล้วไมค์มันชนกันมันก็จะสะท้อนใช่ไหม
เราอยู่ใกล้กัน
หมดเวลาแล้วเหรอ
หมดเวลาค่ะ
ยังไม่รู้เรื่องเลย
หมดเวลาค่ะ
หมดเวลา
ยังไม่รู้เรื่องเลย
บ๊ายบาย